สวัสดีครับ คนชนบทหากินหมานครับผม ก็ทริปนี้นะครับ ก็พาหมายตกปลาหน้าดิน อีกแล้วเนาะนะครับ <coughs> โอ้เสียงมมี อากาศดีมากครับทริปนี้ผมมาอยู่ที่ แก่งกระจานนะครับผม เป็นหมายของไต๋วัชเนาะนะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ผมมาหมายของไต๋วัชนะครับ ก็อยากมานานแล้วแหละนะครับ ก็หาโอกาสหาอะไรอยู่เนาะ พาดูบรรยากาศครับ คือผมอยากจะบอกว่าเป็นหมายที่ บรรยากาศดีมากหมายหนึ่งครับผม เขาทำหมายเป็นล็อกเนาะ สังเกตดูหมายครับ เนี่ยหมายจะเป็นล็อกครับ ล็อกใครล็อกมันเนาะ หมายแบบนี้ก็ค่อนข้าง เป็นส่วนตัวครับ แล้วก็น่าอยู่นะครับ ทำเป็นล็อกแล้วก็มีร่องให้ปลาอยู่เนาะ เป็นร่องไม้แล้วก็มีช่องให้ตีเบ็ด ผมว่าสวยผมชอบหมายแบบนี้นะ ก็เป็นหมายที่บรรยากาศดีมากหมายหนึ่งนะครับผมข้างหน้าก็เป็นภูเขาเนาะ ภูเขาพระอาทิตย์กำลังขึ้น โอ้โห เป็นบรรยากาศที่ดีมากครับ หมายนี้ บอกเลยว่าเด็ดนะครับนะที่ใครยังไม่มาเนาะ ลองมาดูครับหมายไต๋วัชเนาะ ก็มีอยู่3หมายนะครับ วันนี้ผมลงหมาย2นะครับ เป็นหมายที่ผมว่าสวยหมายหนึ่งเลยนะครับนะ ยิ่งมาอากาศหนาวๆเนาะ หมอกลงจางๆ โอ้ บรรยากาศดีครับผม ค่าหมายก็ไม่แพงเนาะ ค่าหมายเขาคิดเป็นหัวครับ หัวละ200เองนะ ผมมาคนเดียววันนี้ก็เสียค่าหมายแค่200นะครับนะ ก็เดี๋ยวผมก็จะพาดูหน้าหมายนะครับนั่นนะ หน้าหมายก็ถือว่าสวยทีเดียวเนาะนะครับผมก็ยังไม่ลงเบ็ดหรอกครับผม ประกอบเสร็จแล้วเนาะผมมาถึงเมื่อวานเย็นอ่ะมาเตรียมตัวเฉยๆครับนะ ก็ดูจากช่องหมายแล้วก็ ผมจะลงเบ็ดแค่ประมาณสัก 5-6 คันพอเนาะทริปนี้นะครับอาศัยเปลี่ยนเหยื่อบ่อยๆเนาะ พอดูช่องแล้วก็คงตีไม่ได้หลายคันเท่าไหร่นะครับ ก็อาศัยตีเบ็ดคันน้อยคันแล้วก็เปลี่ยนเหยื่อบ่อยๆเอาเนาะแล้วก็มาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะเจอ นางฟ้านะครับไซโบโบไหมนะครับเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือนางฟ้าเช่นเคยเนาะนะครับ ผมจะพาดูหน้าหมายเนาะ หน้าหมายสวยไหมครับ <laughs> ทุ่นอยู่ไม่ไกลครับทุ่นอยู่แค่ระดับประมาณ 20-30 เมตรแค่ประมาณนี้เองครับ หน้าหมายก็จะเป็นล็อกนะครับซ้ายขวาเป็นแนวนะครับแนวป่า ที่ไต่ก็ทำไว้ให้ปลาใส่เนาะเราตีประมาณทุ่นนะครับ ผมวางบาร์ประมาณนี้ วางบาร์บนลงในน้ำนิดนึงนะครับ เพราะว่าเนี่ยบาร์เก่าของไต่ก็ทำไว้นะมีร่มมีเพิงให้พักนะครับ บาร์ของไต่จะอยู่สูงนิดนึงน้ำแก่งเริ่มลดแล้วนะครับนะดูขีดน้ำก็ลดมาพอสมควรเนาะ น้ำแก่งเริ่มลดนะครับก็บาร์ไต่จะวางไว้ค่อนข้างสูงเนาะ ผมจะตั้งบาร์ตัวเองไว้ข้างล่างเพราะว่าอาศัยจังหวะที่ลมมันแรงนะบาร์เตี้ยๆต่ำๆอยู่ใกล้น้ำมันจะช่วย ได้เยอะนะครับถ้าลมแรงๆนะครับหน้าบาร์ก็ประมาณนี้เนาะนะครับหน้าหมายสวยเลยครับนะ เดี๋ยว ผมก็จะประกอบ ไม่ใช่ดิประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูเหยื่อและอุปกรณ์ทริปนี้กันว่าผมใช้อุปกรณ์ยังไงบ้างเนาะ ผสมเหยื่อยังไงนะครับนะแล้วก็มาลุ้นไม้แรกกันตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงนะครับฟ้าที่เริ่มขึ้นแล้วเราจะตีไม้แรกกันนะครับผม มาลุ้นไปด้วยกันวันนี้เราจะเจอนางฟ้าหรือเปล่านะครับ
ครับนะก็มาดู เหยื่อกันเนาะนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเหยื่อที่ใช้ในทริปนี้เป็น เหยื่อสูตรที่ทาง ช่องได้วางขายเนาะ เหยื่อตกปลาสูตรสำเร็จนะครับผสมน้ำตกได้เลยเนาะจะผสมกะทิเพิ่มเพื่อเพิ่มความมันก็ได้นะครับผม เป็นหัวตาลนะครับผสมกับหัวมะเดื่อ ในส่วนผสมที่ ลงตัวนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะผสมประมาณ3 โลก่อนเนาะ ผมคิดว่าน่าจะใช้ประมาณแค่3 โลวันนี้เพราะว่า ผมตีเบ็ดแค่6 คันนะครับ ดูหน้าหมายแล้วไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่เนาะช่วงเช้าก็ ไม้แรกก็ <laughs> มอเตอร์กลับค่อนข้างวุ่นวายเลยครับนะก็เนื้อเหยื่อก็จะประมาณนี้นะครับ มองเพลินๆก็มีมะพร้าวครับมีข้าวโพดบ้างนะประมาณนี้นะครับ หอมนะครับ จากนั้นนะครับผมจะเติมกะทิด้วยหน่อยหนึ่งเนาะ ประมาณ ตีไปสัก ครึ่งโลนะครับ ประมาณนี้นะครับ นวดกะทิก่อนนะครับ ก็คลุกเคล้ากะทิให้เข้ากะทิก่อนนะครับแล้วก็ จากนั้นก็ใส่น้ำที่หมายนะครับ ก็ จะปั้น ผมจะไม่ปั้นแข็งมากนะครับ จะใช้แบบนวดนิ่มนะครับ ก็เข้าๆดูครับ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วครับผม โอเค มาดูอุปกรณ์นะครับมาหน้าหลายคนถามว่า ผมใช้คันอะไรเนาะ เดี๋ยวผมเก็บเม็ดโฟมก่อนแล้วกัน ก็ผมใช้จินุนะครับ 0.8 เนาะเกี่ยวเม็ดโฟมเล็กๆนะครับตกปลานิลก็เน้นเม็ดโฟมจมนะครับ ก็วิ่ง2 เซนครึ่งนะครับ กัวก็ประมาณ30 กรัมนะครับลมแน่นอนมีลมแน่นอนนะครับ สายก็12 ปอนด์นะครับคันผมใช้ สีนี้นะหลายคนก็อาจจะจำได้เนาะอาจจะรู้จักนะครับ เป็นสปาร์ตันตัวดั้งเดิมนะครับ10 ฟุตนะครับผมเวท85เนาะ นะครับเหยื่อก็จะไม่ปั้นก้อนใหญ่ครับนะ ประมาณนี้นะครับ ปลาเล็กมันเยอะนะครับเราก็เน้นเปลี่ยนเหยื่อบ่อยๆนะครับอาจจะประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะเปลี่ยนแล้วเนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีเหน็บเม็ดโฟมผมจะวัดก่อนนะผมจะวางข้างบนนะครับ เนี่ยดูก้อนเหยื่อเรานะครับ จะวางข้างบนจะฝังเลยนะครับเพราะว่าทริปนี้ ผมมองแล้วปลาเล็กเยอะแน่นอน <laughs> เช้ามานี้ค่อนข้างวุ่นวายก็ประมาณนี้ครับตีได้เลยนะครับ คงเป็นหมอกลับครับ ไซส์สวยครับวันนี้ได้หลายตัวแล้วครับ ครับนะ <laughs> ก็ผ่านไปครึ่งวันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงแล้วเนาะ 11 โมง 11 โมงเช้าผ่านไปครึ่งวันก็เราก็ยังไม่เจอสิ่งที่เราตามหานะครับ เราก็ยังไม่เจอ ปลานิลนะครับ หรือว่า นางฟ้าเลยนะครับ <laughs> ก็ยังงมอยู่ครับ ก็ เราก็ไม่เคยมาเนาะหมายนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันกินหลุมไหนตรงไหนกันแน่ ก็พยายามตีหาอยู่ครับ ถามไต่บอกว่ามันกินไกลเนาะกินเลยทุ่นไปนะครับ กินเลยทุ่นไปแล้วก็พยายามตีหาระยะอยู่นะครับ มันจะยากนะ ไม่เหมือนกินที่ทุ่นนะครับ สมมติว่าถ้าปลามันกินที่ทุ่นเนี่ย เราจะรู้จุดกินง่ายกว่านะครับ เราจะสุ่มที่ทุ่นได้เนาะแล้วก็สุ่มที่ทุ่นได้ แต่คราวนี้ไต่บอกว่าปลามันกินไกลทุ่นนะครับ ไต่บอกว่าปลามากินหางทุ่นประมาณ 4-5 วานะครับก็ 4-5 วาแล้วก็ <laughs> ยังตีไม่เจอหลุมนะครับก็พยายามตีอยู่ครับ ก็ผ่านมาครึ่งวันก็ยังไม่เจอนะครับผมก็ ไม่ได้เหงาเนาะสำหรับไม้นี้ปลารับแขกเป็นปลาหมอตะกับครับนั่นนะไซส์ดีครับไซส์ฝ่ามือ 3-4 นิ้วนะครับไซส์ดีครับก็ มีมารับแขกตลอดนะครับหมอกลับไซส์ดีเลยครับ กำมังไม่ค่อยมีครับปลารับแขกเป็นหมอกลับนะก็ถือว่าสวยนะครับไซส์นี้ก็ถ้าได้เยอะๆก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมก็จะ กินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวมาสู้กันใหม่ครับว่ายังไงจะเจอไหมเราต้องพยายามหาให้เจอนะครับ ถ้าเอาตัวแรกขึ้นมาได้นะฮะรู้หลุมมันก็จะง่ายขึ้นนะครับผม ก็สำหรับเราหน้าที่มาหมายไต๋วัชเนาะ ที่หมายมีกับข้าวเนาะเป็นอาหารตามสั่งนะครับขายเนาะนี่เลย ผมสั่งข้าวผัดนะ ราคาไม่แพงครับนะ40 บาทครับราคาก็เหมือนอยู่ร้านตลาดทั่วไปเลยตลาดทั่วไปบางทีมีเป็น50เลยเนาะ นี่ กล่องใหญ่นะครับผม หน้าตาโอเคเลย <laughs> สวยงามเลยเนาะ โอเคงั้นผมขอตัวกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับผมก็จะได้ เปลี่ยนเหยื่อเฝ้านางฟ้าต่อไปเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็ลุ้นด้วยกันไปด้วยกันยาวๆนะว่าวันนี้เราจะเจอไหมนะครับ <laughs> ลุ้นไปด้วยกันครับ โอ้ดึงคันตกน้ำเลยครับ ก็ไม่ได้ ตั้งกล้องมัน ปลามันเงียบมาสักพักหนึ่งนะครับ ดูครับใช้ปลานิลไหม ผมก็ว่าใกล้เคียงนะ ทำไมเบาไปแล้วอ่ะ เบาไปแล้วเบาไปแล้ว โอ้ยังอยู่ครับอยู่โอ้โหทั้งบ่าวันนี้เงียบเลยครับ มากดตอนบ่ายเนาะ ดูครับมาดู ปลาอะไร โอ้โหปลานิลครับผมไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ <laughs> โอ้โหแรงดีมากเลยครับ เอามาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ไซส์นี้กินแรงจัดครับ กินแบบกดคันหัวทิ่มเลย <laughs> โอ้ยไซส์ก็ไม่ได้ใหญ่มากครับก็กินแรง เรียบร้อยปลานิลตัวแรกมาแล้วครับ ไซส์ประมาณโลหนึ่ง ไซส์โลนะไซส์โลครับไซส์โล โลดันโลนี่นะสวยนะ โอ้ทั้งวันไม่มาครับผม มาตอนบ่าย ประมาณโลพอดีนะผมว่าครับไซส์ เอ้า เต็มปากครับอ้าว ตัวแรกมาก็บ่ายโมงครึ่งแล้วครับ <laughs> เอ้ารุ่นแต้มต่อไปจะมาไหมครับผม มีไซส์ครับ ต้องใส่กระดิ่งเพราะว่าไม่ได้เฝ้าแล้วเนาะเพราะผมเก็บของเก็บอะไรแล้วครับ ผมเก็บของเก็บอะไรแล้ว ต้องใส่กระดิ่งไว้ ได้ยินเสียงกระดิ่งหันมาอีกทีนี่คันไหลไปแล้วครับ สวยงามครับ ไซส์เดียวกันเลยครับไซส์โล สวยงามครับ มาตอนเย็นๆนะปลาเนี่ยกลางวันไม่กิน ก็ถือว่าสวยนะครับไซส์โลครับ ไซส์โลสวยงาม เหยื่อยังไม่แตกเลยครับเพิ่งตีไปมาสุดท้ายเอ้าเดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ ครับผม <laughs> ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของทริปเนาะนะครับ ก็หมดเวลาครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงเย็นเนาะ 16 นาฬิกานะครับ โดยประมาณนะครับ ก็หมดเวลาครับ เก็บของแล้วเนาะ ปลาวันนี้ถือว่า กินไหมมีตัวนะครับ ปลามีตัว แต่ว่าช่วงเช้าผมก็ไม่รู้ทำไมนะ ช่วงเช้าอากาศดีครับนะ อากาศดีครับไม่ค่อยมีลมนะ แดดดีด้วย แต่ไม่กินครับผม กว่าผมจะงมหาจุด ตีเจอด้วยแหละนะครับ ก็จะหาที่จุดตีเจอปลาก็ ปลาตัวแรกมา เกือบจะบ่าย 3แล้วครับนะ หลังจากนั้นก็กดติดกันมา 4-5 ตัวเนาะนะครับ ก็ได้มาแค่2หางครับนั่นนะ ได้มาแค่2หางนะครับ หลุดไป2หางเข้าต่อไปหางหนึ่งนะครับ ก็เสียดายครับวันนี้ กว่าจะรู้จุดตีปลาก็มันเวลาหมดแล้วเนาะข้อเสียของการมาตกปลาวันเดียวมันก็ <laughs> เป็นแบบนี้แหละครับนะแต่ถ้าพรุ่งนี้สมมุติถ้าได้ซ้ำพรุ่งนี้อีกเรารู้จุดนะครับ ก็คงจะดีกว่านี้นะครับนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เรา มีเวลาแค่นี้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าเราไม่แห้วเนาะ เราได้นางฟ้าไซส์สวยๆมา2หางนะครับ ผมฝากหมายด้วยนะ นี่ผมอยู่นะครับ หมาย2ของไตวัด นะครับไตวัดแก่งกระจานเนาะเดี๋ยวผมจะฝากเบอร์ของไตวัดนะครับ ใต้คลิปเนาะถ้าสนใจมายังไงก็ โทรสอบถามไตได้แล้วกันนะครับมี3หมายเนาะตอนนี้มีหมาย1ผมอยู่หมาย2แล้วก็ หมาย3ก็มีนานาเขาอยู่เหมือนกันนะครับผม มาดูผลงานสรุปผลงานกันวันนี้ว่าเรามี กี่แต้มยังไงบ้างเนาะนะครับ นี่เลยเอาถุงเหยื่อตัวนี้ <laughs> ก็ ถือว่า ไม่แห้วเนาะถือว่ามีผลงานอยู่ครับนั่นนะก็ ถึงแม้ว่าปลานิลจะไม่ให้กินนะแต่นานาดูนี่ปลานิลไซส์โลนะครับนี่ ไซส์โลกว่าๆนะเนี่ยตัวนี้ไซส์โลกว่าๆตัวนี้ก็ไซส์ประมาณโลนึงนะ แล้วนาดูหมอตะกับนะครับไซส์ฝ่ามือทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยบางตัวก็ครึ่งโลทั้งนั้นเลยนะครับ ตะเพียนเนี่ยก็เกือบโลนะดูไซส์หมอตะกับครับนั่นนะตะกับนี่สวยมากครับผม แค่ตะกับก็รู้แล้วเนาะ <laughs> อ่ะก็ได้นางฟ้ามา2หางเนาะแล้วก็ขอตัวกลับก่อนนะครับนะก็ผมฝากเหยื่อด้วยแล้วกันเนาะ ฝากเหยื่อหัวตาล บวกกับหัวมะเดื่อของคนชนบทหากินหมานด้วยนะครับนะครับผมก็ถ้าสนใจสั่งเหยื่อก็ทักเข้าไปที่เพจคนชนบทหากินหมานได้นะครับนะหรือว่า คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ใน YouTube ก็ได้นะครับนะหรืออีกช่องทางนึงนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ให้เนาะ ก็จะทักไลน์มาหรือว่าโทรมาสอบถามได้นะครับตามเบอร์ข้างล่างนี้เนาะนะครับนะก็สอบถามได้นะครับก็เหยื่อถุงละ50 บาทนะครับถุงหนึ่งก็บรรจุโลนึงนะครับยังไม่รวมค่าส่งเนาะนะครับผม ก็ทริปหน้าจะออกหมายที่ไหนก็ อย่าลืมนะครับติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ <laughs> ก็ทริปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับนะเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับสวัสดีครับ